ปิ๊กมื้อนี้อันพี่จะมาเว้าประสบการณ์ที่พี่ไปเมืองนอก อันให้ปิ๊กฟัง
จ้ะ
เริ่มต้นเนาะที่พี่ไปเมืองนอกอะนะอันได้ไปแต่งงานอยู่กับสามีอยู่ที่หันเลยก็บ่ได้กลับมาอีกแล้วอะนะ
จ้ะ
ก็เลยเจ้าของก็เลยว่าเออคันเฮาอยู่บ่เฮ็ดงานเฮาสิเอาค่าใช้จ่ายไสมาส่งอันให้ทางบ้านให้ลูกเฮาแม่นบ่
จ้ะ
บัดทีนี้พี่ก็เลยถามอันสามีว่าคันฉันอยากเฮ็ดงานนี่ อันสิได้บ่เลาว่าได้อยู่แต่เธอก็ต้องเฮ็ดงานเฮ็ดความสะอาด
จ้ะ
เฮ็ดความสะอาดก็ได้บ่เป็นหยังขอให้ฉันได้เฮ็ดงานพี่ก็ว่าจั่งซี้เนาะบัดทีนี้เลาว่าภาษาเธอก็บ่ได้เดะอันอยู่นี่ส่วนมากเขาสิใช้ภาษาเยอรมันบ่เป็นหยังดอกภาษาอังกฤษฉันก็พอได้อยู่อ่าก็เลยพออยู่สักพักหนึ่งเลาก็ไปหางานให้พี่เฮ็ดน่ะนะไปหางานให้พี่ไปไปหางานทีแรกก็ไปเฮ็ดสมัครโรงแรมก็ได้เลยนะล่ะ
จ้ะ จ้ะ
อันเพิ่นก็ถามว่า อันเมียฉันเว้าภาษาบ่เป็นบ่เป็นหยังเพิ่นว่าจั่งซี้เว้าภาษาอังกฤษพอได้ก็เฮ็ดได้อยู่เพิ่นว่าพี่ก็ได้สมัครไปเฮ็ดงานบัดนี้พอสมัครไปเฮ็ดงานแล้วเขาเขาว่าเราได้เงินเดือนพันกว่าตอนนั้นเท่าที่พี่จำได้พันสองร้อยยูโรล่ะบัดนี้พันสองร้อยยูโรยังบ่ทันได้เฮ็ดเดะแต่คิดแล้วเดะพันสองร้อยยูโรอุ๊ยเป็นเงินไทยเป็นเงินไทยมหาศาลเดะนี่เพราะเราบ่เคยได้เงินหลายจั่งซี้แม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
บัดทีนี้ก็เลยว่าเงินยูโรบาทหนึ่งของเขามันเป็นเงินอันบ้านเราเท่าใดอันสามีพี่เพิ่นว่าสี่สิบแปดสี่สิบแปดสี่สิบเจ็ดยูโรล่ะป๊าเอ้ยสี่สี่สิบแปดสี่สิบเจ็ดบาทนั่นแหละต่อหนึ่งยูโร
จ้ะจ้ะ
พี่ก็เลยป๊าดคันร้อยยูโรก็เกือบห้าพันตัวนี้แม่นบ่บัดนี้ใจพี่แม่ปิ๊กมันอุ้ยมันฟูขึ้นมานะอุ้ยจั่งใดบ่เป็นภาษาจั่งใดเฮาต้องเฮ็ดงานให้ได้เลยจั่งใดก็สร้างเฮาสิสู้เอาหม้องนี้ล่ะวะพอได้อันเงินส่งทางบ้านทางอันพ่อแม่พี่น้องลูกเฮาก็ยังน้อยอยู่แม่นบ่ก็เลยตัดสินใจไปเฮ็ดโอ้ยปิ๊กเอ้ยนี่เว้าประสบการณ์ส่วนส่วนพี่อันส่วนตัวเดะนี่เพราะว่าคนเฮามาอยู่เมืองนอกมันก็หลายหลากหลากหลากหลายสถานการณ์หลากหลายการเป็นอยู่แม่นบ่
จ้ะ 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 จ้ะแม่น
เฮาก็เอาประสบการณ์ของเฮาส่วนตัวเฮามาเว้าสู่ฟังคืออันอันพี่น้องอันคนไทยเฮาที่อยู่ต่างประเทศมันก็ใช้ชีวิตบ่คือกัน
จ้ะ
ได้ครอบครัวก็ได้บ่คือกันแฟนก็บ่คือกันแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
มันก็มีหลากหลายบ่แม่นฝรั่งเขาอันสิคือกันหมดซุคนเดะอันบัดทีนี้พออันพี่กลับมาบ้านเนาะพี่ก็ว่าอันฉันสิเฮ็ดงานหม้องนี้ล่ะถึงฉันอันอันไปบ่ค่อยคล่องหรือว่าฉันเว้าภาษาบ่ได้ฉันก็สิเฮ็ดคันคลัดฉันเดียวฉันก็ถือว่าอันฉันสบายใจแล้วสิจะได้เฮ็ดงานนะล่ะ
จ้ะ
บัดนี้พอไปเฮ็ดงานเนาะไปเฮ็ดงานภาษาก็บ่เป็นปิ๊กเอ้ยพอไปเฮ็ดอีหลีมันบ่ได้คือเฮาคิดได้บัดนี้
แม่นอยู่พี่ พี่ก็ว่าเก่งเดะ เก่ง สะ สามารถไปอยู่ได้ ไป ไปอยู่ร่วมเพิ่นได้โดยภาษาบ่เว้าเนาะ
เออ
อั่น มันสิ มันสิมี อั่น พี่รู้จัก อั่น ผู้หนึ่งเนาะ เลาคือ เลาเว้าให้ฟังอยู่ เลาว่าเลาซื้อหนังสือเล่มน้อยน้อยแปลภาษาเบิ่งทีละตัวเอา เขาถามมาว่าจั่งใด เปิด เปิดแปลเบิ่ง เป็นตาหลือโตน เป็นตาหลือโตน ไปก็เขียนเป็นแต่ชื่อกับนามสกุลแหม โอ๊ย สิเป็นพากันเก่งคักก็ยังว่า เออ
บัดทีนี้สิ อั่น บัดทีนี้พอเว้า เราเข้าไปมื้อแรกแม่นบ่ เขาก็เว้าส่วนมากเขาสิใช้ภาษาเยอรมันกับเรา อั่น แต่ว่าหัวหน้าเลาก็เว้าภาษาอังกฤษเป็นอยู่
จ้า
แต่ว่าพอเราไปอีหลีน่ะ ศัพท์ภาษาอังกฤษเราเว้าหมู่ปูปลาปลากับสามีเราได้อยู่ล่ะ
จ้า
แต่พอเราไปเฮ็ดงานอีหลีมันบ่เป็นจั่งซั้นเดะบัดนี้แม่นบ่
อืม
ศัพท์เขาก็สิหลายขึ้น
ค่ะ
บัดนี้เราก็ฟังเขาบ่รู้เรื่องแหม ปี๊ดเว้าแล้วเหลือโตนเจ้าของ
เวลาเขาสั่งงานมาเราบ่เข้าใจแม่นบ่
อืม
บาดมันก็เป็นจุดด้อยของเราเนาะ
อืม
บ่เข้าใจอยู่
อืม
แฮ่งไปอยู่จั่งซั้นบาดเขาเว้าหยังก็บ่รู้เรื่องบาดเนาะ
อืม
คือว่าเขาจะสั่งเราไปจั่งซี้ บัดเราบ่รู้เรื่องแล้วเราสิไปเฮ็ดได้จั่งใดเนาะ
อืม อืม
โอ๊ย
อันนี้สิให้อีหลีเดะนี่
สุดยอด <chuckles>
เดี๋ยว
มันเป็นประสบการณ์บ่เป็นหยังดอกพี่
อืม
ถึงมันสิผ่านมาแต่เราก็ยังบ่ลืม บ่ลืมสิ่งที่เราไปเคยประสบเจอมา
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ อืม
<chuckles> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ผ่านมาได้มันถือว่ามันสุดยอดแล้ว มันเก่งแล้วมันสุดยอดแล้ว
อืม
ที่เราผ่านมานั่นน่ะ
บัดทีนี้เหลือโตนเจ้าของเขาสั่งหยังก็โดนเขาว่าให้แหม อันนี้ชีวิตจริงของพี่เลย เว้าแล้วก็บ่อยากเว้าดอก
บ่เป็นหยัง เราผ่านมันมาแล้ว ถือว่าพี่สุดยอดแล้ว เก่งแล้ว เก่งสุดยอดแล้ว คนไปอยู่เมืองนอกได้
นี่ล่ะถึงบ่อยาก บ่อยากให้มาเว้าเรื่องชีวิตเจ้าของ มัน มันคือชีวิตจริงเนาะ แล้วทีนี้เขาว่าเราตั้งแต่มื้อแรกนะ เราละ เราก็คิดว่าสิทน ว่าก็ช่าง คันเราได้ตัดสินใจแล้วมาเฮ็ดสัญญาเฮ็ดงานกับเขาแล้วแม่นบ่ เราก็สิทน อันนี้มาฮอดบ้านมาเว้าให้สามีฟัง สามีให้ไปลาออกเลยเหลือโตนเมียเจ้าของ อืม
ว่าบ่ได้ บ่รู้เรื่องภาษากัน
บ่รู้เรื่องก็อยากเว้า บ่อยากไปเฮ็ด ก็เลยพอมื้อนั้นตั้งสติว่า โอ๊ย ไหนใดก็เราสมัครงานได้แล้ว เราสิยอมแพ้เฮ็ดหยัง ตั้งสติได้เดะบัดนี้ ก็เลยไปมื้อสองมา อั่น มื้อสองมา อั่น เธอค่อยค่อยเว้ากับฉันแหน่ เราเว้าภาษาอังกฤษนำแม่นบ่ เว้าฉันบ่เข้าใจที่ฉันอยากเฮ็ดงาน เพราะว่าฉัน ฉันมีภาระต้องขอบทางบ้านฉัน เมืองไทยเขาบ่คือทางนี้ อั่น คือเราสิเว้าว่า I I I want money I want money ก็ต้องการเงิน ต้องการเงินจั่งซี้นะปิ๊ก
อืม ๆ
สิเว้าหลายจั่งซั้นก็บ่ได้ บัดนี้เขาคือเหลือโตนเราจั่งใด บุญก็ช่วยพี่อยู่ เขาเหลือโตนเราจั่งใด เขาก็เริ่มเข้าใจบัดนี้
จ้า
เวลาเราสิไปเฮ็ดงานหม้องใดเขาสิพาเราไปเดะล่ะ เขาสิมี เขา เขา เขาสิมี อั่น คนไทยนำกันล่ะ อืม พาเราไปหม้องนั้นหม้องนี้เบิ่งหม้องหั้นหม้องนี้ล่ะบัดนี้เราก็สำบายใจแม่นบ่เราก็ตั้งใจเขาสอนหยังเราก็จำเอา
จ้ะ จ้ะ
คือเราเราเราต้องใช้พยายามจำให้ได้นะล่ะเราบ่เก่งภาษาแม่นบ่บัดนี้มื้อสองมื้อสามมื้อสี่ไปมันก็ผ่านไปได้ล่ะเออมันมันมันผ่านไปได้เราได้รับเงินเดือนเดือนแรกปิ๊กเอ้ยอั่นสามีให้เบิ่งเงินเดือนเดือนแรกปิ๊กยกมือไหว้ยกมือไหว้แล้วไหว้อีกไหว้เงินยูโรอืมว่าคือ
มันเป็นเดือนแรกของ ของพี่ที่พี่ได้รับมัน
แม่น แม่น
อืม
เออได้รับมันบัดทีนี้เราก็ได้ส่งมาให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านแม่นบ่อั่นสามีเราก็ช่วยอยู่แต่ฝรั่งเขาช่วยเราก็บ่ได้ช่วยว่าเต็มที่
จ้ะ
เออเราเว้าเขาว่าฉันฉันขอเงินเท่านี้ก็คือเท่านี้ได้ล่ะปีกฝรั่งว่าเราเราเว้ากับเขาแล้วว่าทางบ้านเราบ่คือทางพี่แม่นบ่เราต้องรับผิดชอบทางบ้านจั่งซี้นะบัดทีนี้พอเราเฮ็ดงานแล้วเราบ่ยุ่งงานเงินของเราเดะเออเขาก็ส่งให้ทางบ้านเราหมดเดะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ใช้ใช้อยู่นำเขาอยู่แล้ว
จ้ะ
เธอเฮ็ดงานได้เธอก็บัดนี้คันบ่พอก็บอกฉันก็คือตกลงกับเพิ่นไว้อยู่แล้วล่ะว่าเขาต้องส่งบ้านเราเท่าใดเท่าใด
จ้ะ
ส่วนเงินเฮ็ดงานเขาบ่เอาเราจักบาทเลยเดะอั่นบัดทีนี้พี่ก็เลยว่าโอ๊ยคันเป็นจั่งซี้เนาะอั่นเราเฮ็ดงานไปเดือนหนึ่งเท่านี้เดือนหนึ่งเท่านี้เดือนหนึ่งคันหักภาษีแล้วเรายังเหลือตั้งสามหมื่นกว่าเดะล่ะบ่แม่นน้อยน้อยเดะสำหรับบ้านเรา
จ้ะ มันมันออนซอนเงินเดะบาดนี้เนาะ
แม่น
คน คนที่ไปเฮ็ด โอ๊ย
แม่นแม่น
มันเราบ่เคยหาได้จักเทื่อ ตั้งแต่สมัยพี่ไปนั่นก็บ่แม่นอยู่ หมายความว่าอยู่บ้านเรานั่นมันสิเงินเดือนประมาณเท่าใด
อืม
เงินเดือนอยู่ในประเทศเรานั่นนะ
อื มๆๆ
ค่าแรงนั่นสิประมาณจักบาทรึตอนพี่ไปนั่น
ตอนตอนที่
เดือนละเท่าใดคะ
เดือนเขาคือสตาร์ตอันพันสองร้อยห้าสิบยูโร
อื
สมัยเมื่อยี่สิบปีกับกับปีที่แล้วเดะนี่
ม ค่ะ
แต่แต่ตอนนี้มันก็สิหลายขึ้นแล้วเพราะค่าครองชีพมันสูงขึ้น
มันมันคิดเป็นเงินไทยเราจักบาทบัดนี้
คัน
พัน พันกว่ายูโรนี่
พันยูโรคันว่าสี่สิบแปดมันก็สี่หมื่นแปด
เดือนหนึ่งได้สี่หมื่นแปดเนาะ
เดือนหนึ่งแต่ว่าเขาหักภาษีไปก็ครึ่งหนึ่ง
ตั้งแต่สิบ ยี่สิบปีที่แล้วเนาะ โอ้ มันก็บ่แม่นน้อยน้อยแล้ว
แม่น อืม
ถ้าแม่นเป็นเงินเดือนของ อั่น ประเทศเรานั่น มันสิประมาณจักพันบัดนี้
อืม
ตอนตอนพี่ไปนั่น
อัน อันเงินเงินเดือนบ้านเราแม่นบ่
แม่น เงินเดือนบ้านเราช่วงนั้นน่ะ
ช่วงช่วงนั้น
ช่วง จ้า
มันก็สมมุติว่าเราได้รับครึ่งหนึ่งหกร้อยห้าสิบจั่งซี้แม่นบ่
จ้า
มันก็ประมาณเกือบสองหมื่นสองหมื่นกว่าแล้วล่ะสองหมื่นกว่าเนี่ยมันก็เป็นเงินมหาศาลเดะ
จ้า
อืมบัดนี้พี่เฮ็ดแปดชั่วโมงแล้วแปดชั่วโมงนี่เขาสามารถให้เราไปเฮ็ดงานจ็อบสี่ชั่วโมงได้อีกตอนตอนแลงมาพอเห็นเงินหลายแล้วดะรับเงินเดือนแรกได้เห็นเงินได้หลายแล้วก็ไปเฮ็ดงานจ็อบไปซอยในร้านอาหารเขาอีกเดะกลางคืนน่ะไปรับจ็อบอีกสี่ชั่วโมงก็ได้อีกสี่ร้อย
อืม จ้าจ้า ออน ออนซอนเงินเนาะ ออนซอนเงินแม่น
ไม่ออนซอนเงิน แม่นออนซอนเงินเราก็ได้เห็นเงินแล้วเราก็มีกำลังใจมีพลังที่สิสิเฮ็ดงานต่ออั่นหลายหลายเราก็บ่เมื่อยจั่งซี้นะ
จ้า จ้า
เลิกเลิกจากงานแปดชั่วโมงแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานอันพิเศษอีกเดะทั้งทั้งที่ภาษาบ่ได้เด้อเบิ่งความสู้ของเราน่ะ
จ้า
ว่าเห็นเงินแล้วอยากได้ ว่า
เพราะว่าค่าเงินเพิ่นหลายเนาะเราอืม
ค่าเงินเพิ่นหลายแม่น
คิดเบิ่งบาทหนึ่งเพิ่นเป็นสี่สิบแปดบาทเราเนาะ บาดนี้ก็คิดเบิ่งว่ามันหลายหลายน่ะ
แม่น
มันก็สิได้หลายส่ำใดเนาะ
บาดทีนี้เราสิอึดอัดหม้องหนึ่งอยู่กับสามีได้งานเรื่องงานผ่านมาเด้อแล้วล่ะสิเล่าเว้าให้ฟังเรื่องการเป็นอยู่ไปเด้บัดนี้
ค่ะ
อัน เรื่องการเป็นอยู่กับสามี อึดอัดในบ้านนี่ได้บัดนี้เพราะฝรั่งเขาใช้ชีวิตบ่คือเรา
จ้ะ
ใช้ชีวิตบ่คือเราคือหนึ่ง เวลาเราอยู่กับเขานี่เราอย่าเอาเรื่องปัญหามาเว้ากับเราบ่ว่าเราเจอปัญหาหยังว่ากับหมู่พวกคือกันเราบ่รับ
เลาบ่รับปัญหา เลาบ่รับปัญหาคือบ่ต้องเอาปัญหาทางอื่นเข้ามาวุ่นวายอยู่ใน อยู่ในเพิ่น ให้มันอยู่แต่ในครอบครัวตัวตัวเจ้าของเองจ้ะ
แม่น แม่น แม่นแต่ว่าอย่าเอาปัญหาข้างนอกมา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 เว้าคันปรึกษาเรื่องงานได้ได้อยู่แต่อย่าเอาปัญหาของคนอื่นนั่นนู่นนี่มาเว้าให้เพิ่นฟังเพราะอันมันมันเป็นปัญหาของคนอื่น
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้เราเราก็อยากคุยให้เพิ่นฟังเนาะเราเราเจออิหยังมาแหน่ข้างนอกจั่งซี้นะว่าเวลาเราคุยกับหมู่ร่วมงานจั่งซั้นจั่งซี้อัน
จ้ะ
เราก็มาเว้าให้เขาฟังอืมเขาก็ว่าเธอคุยเรื่องงานได้แต่อย่าเอาปัญปัญหาของเขาที่เขาคุยให้เราฟังมาคุยกับเพิ่น
จ้า จ้า
เอออันเอาแต่เรื่องงานมาคุยกับเพิ่นอ๋อจั่งซั้นเราก็คุยบ่ได้ติเรื่องคนอื่นคันมาคุยกับเพิ่นเราคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียวคืออึดอัดแท้ว่าซั้นดอกเออสิคุยแต่เรื่องงานก็เลยก็ก็เลยพอจะบัดนี้อึดอัดตรงนี้แล้วบ่พออึดอัดเรื่องอิหยังบัดนี้เวลานัดเราไปไสเราไปผิดเวลานี่ก็ว่าเราเบิ่งขนาดสามีเราได้นี่
อืม จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็ว่าเราว่าเธอต้องเรียนรู้เดะอยู่ฝรั่งนี่มันดีอยู่อย่างหนึ่งว่าอันนี้สำหรับครอบครัวสามีพี่ได้นี่แต่กับคนอื่นน่ะมันคือสามีพี่บ่
จ้ะ จ้ะ
เราเราไปบ่ตรงเวลาก็ว่าเราว่า เราไปบ่ตรงเวลาก็ว่าเรา
อืม ถูกต่อว่า
ว่าอันเออ ถ้าคันนัดนัดเวลานี้แหละเธอต้องมาตรงเด้ว่าซั่นคันเธอมาบ่ตรงเวลานี่อันเธอก็
จ้ะ
ชีวิตเธอก็บ่ประสบความสำเร็จเด้อสิบอกให้เพิ่นว่าเพราะว่าอยู่นี่
อืม จ้ะ
อันเขาสิคุยกันหรือสินัดอิหยังกันเขาเอาเวลาเป็นหลักซั่นว่า
จ้ะ
เออบัด
อวย อวยอวย
อืมบัดทีนี้ ก็เลยอึดอัดในการเป็นอยู่หม้องนี้ล่ะก็เลยว่าเออคันจั่งซั้น
<chuckles>
ต่อไปนี้เราเคยเรียนรู้ไปแล้วเคยเรียนรู้ไปแล้วบัดนี้เราก็ สิอันพยายามสิศึกษาการเป็นอยู่ของเพิ่นน่ะนะว่าเออมันเป็นจั่งซี้เด้อเมืองนอกเมืองนอกบัดทีนี้ก็คลิปนี้ก็ได้เว้าส่ำนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเด้อคันเว้าอันไปหลายเว้าไปหลายมันก็เว้าอันหมดมื้อหมดเว็นมันก็บ่จบดอกจ้ะนี่เว้าให้ฟังคร่าวๆก็เลยว่าขอจบเพียงเอ่อคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนอัน ขอฝากติดตามอัน บ้านเสาวนีชงเก แอดบ้านเสาวนีโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่อง บ้านเสาวนีชุงเกแอด บ้านเสาวนีให้แน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย